สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับ เสียง มาเริ่มคลิป ไม่รู้อะ ไม่รู้ จะเล่นเกมอะไรดี มาดู อันนี้คืออะไร
Tripa, tropa, tralala, liri lira, tung tung sahur boneca, tung tung tralalero tripi tropa.
ทำไมโอ้เยอะ
La grande combinazione dei
ฮะ ที่จริงผมไม่ได้จะมาเพื่อจะดูไอ้พวกนี้นะ แต่ผมจะมาดูเกี่ยวกับ Roblox มา เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เอ้ย อะไร ทุกคนไม่เห็นนะใช่ไหม แป๊บหนึ่ง พิมพ์คำว่า Roblox แป๊บ มา พิมพ์คำว่า R มาปุ๊บเลย Roblox อ้าว อะไรบ้างวะเนี่ย โว้ อ่ะฮะ โอ้ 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 เดี๋ยว โอ้ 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 อ่ะฮะ โอ้ ฮะ เมื่อกี้เห็นตัวอะไร ซอมบี้ใช่ไหม โอ้ ชัด โอ้ โอ้ ชัด เฟกอะ แล้ว โอ้ โอ้ 100 ตัว แต่ดีที่ผู้ชายมีทุกอย่าง ผู้หญิงไม่มีอะไรเลย แล้ววันนี้โดนยิงเรียบร้อย แต่ผู้หญิงมีชุดเกราะ ผู้ชายก็มีทุกอย่างเหมือนกัน ใช่ เรียก นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ จบ เอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย โอ้ย โอ้ ชัด โอ้ย นี่คลิปเข้าอ่ะเนี่ย เหมือนเดิม อ้าว หมาป่า รู้เลย ว่าแล้ว วิ่งไปไหน เรียบร้อย ก็ว่าอยู่ตัวอะไร โอ้ โอ้ ฮะ
กวางขาวอยู่กลางเขา
หือ มันชื่ออะไรนะ ตุงตุงคาปูชิโนโบเนกาอัมบาราบู เออ ใช่ ชื่อแบบนี้แหละ เออ เรียบร้อย
รถพวกพี่เป็นอะไรครับ ไม่รู้สิ สตาร์ทไม่ติด
โอ้ มันไม่ใช่ Roblox แล้วนี่ โอ้ย มาครับ โอ้ย อะไร โอ้ย โอ้ย โอ้
โอเคทุกคน ฉันจะสอนวิธีรับ Robux
ไม่ ไม่ เออ ฮะ ใส่ชีส ใส่ผัก มันไม่ใช่ Roblox นะเนี่ย ใส่ไข่ ฮะ ใส่ ฮะ โค้ก ใส่โค้ก อ้าว แล้วก็จบ โอเค ไป โอ๊ย ตึงตึง ตึงตึง Oh my god. Oh my god. Oh my god. โอ้ งับ
ครูคะ ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ น้องตู่ทำไมเข้าเรียนสาย นี่มันจะหมดคาบแล้วนะ เรื่องของหนูค่ะ ครูอย่ามายุ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย อยากกินไอติมจังเลยอะ ไหนดูตังค์
เอ้ย
หดหู่ ทำไงดีนะ อยากกิน
เฮ้ย ไม่ใช่ Roblox อันเนี้ย โอ้ ทองเต็ม โอ้ โอ้ ไม่มีทางปิดได้ด้วย โอ้ จบ โอ้ย โอ้ย อีกแล้ว ฮะ
Na festa do fim de semana, só mulher bom. Ela chega e desencana com passo bem solto, passo bem
โอ้ ฮะ เห็นอะไรใช่ไหม ประเทศกัมพูชา ไปละ เฮ้ย Roblox ของจริง เออ เกมนี้ เกมคุ้นๆ เกมคุ้นๆ ฮะ อ๋อ โดนหลอกอยู่ แล้วอันนี้ Roblox ของจริง เอ้ย อันนี้เคยดูแล้ว โคตรปั่น อยากมีเลย โอ้ อ้าว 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 เรียบร้อย อ้าว อ้าว เอาไม่ กระต่าย จบ อ้าว แต่ โอเค เอิมแล้วจะทำยังไงอะ ซื้อก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้โอ้ โห อะไรเนี่ย โอ้ไม่มีใครทำได้แล้วดูดิ เอาได้สิ ฮะเมื่อกี้อะไร เอาใหม่ดิ โอ้ ขี้มะ อุ้ย โน เอาจบ โอ้กินมันเต็ม
Like for Ronaldo, subscribe for Ceratops.
Roblox
คุณสามารถใช้มือเปล่าหักแอปเปิลได้ไหม ผมก็เลยหาคนที่แข็งแกร่งที่สุด มาทดสอบให้คุณดูกัน ขอฉันลอง ถอย
โอ้ฮะ
มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าผมหาวิธีให้ได้ ทุกคนที่ดูอยู่ต้องกดติดตาม
ใช่ อย่างนั้นแหละ หักทันที
กดติดตาม
เมื่อกี้อะไรวะ โอ้มันก็เป็นเกม Roblox ก็จริง
Let's go.
แต่มันคือ Minecraft ไง เออ
No, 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 no.
ฮะ เออ อะฮะ เป็นเกม Roblox
Oh, that's my best brain rot.
ฮะ
Googly, can you help me? My brain rot got stolen. Hiya.
เออ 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 เรียบร้อย ฮะ เอา เอา กลับ เอา เอา ไม่เอา เอา เรียบร้อย 10
นี่ครับทุกคน มาอัปเดตข่าวร้อนๆ วัน
ไม่ต้อง เกมโกโกวา เอารอด เฮ้ย เกมอะไรเนี่ย
ทุกครั้งที่หมาสองตัวนี้แย่งของกินกัน แทนที่จะแบ่งให้เท่ากัน เจ้าของมักจะแบ่งให้หมาขาวเยอะกว่าหมาดำเสมอ หมาดำก็เลยหัวเสียหนักมาก จนวันต่อมาพอเจ้าของจะให้อาหารหมาขาว หมาขาวดันไม่ยอมกิน แต่กลับเอาเท้าวางบนตัวหมาดำ เหมือนจะสงสารเพื่อนเลยพยายามบอกเจ้าของว่าให้เพื่อนเราก่อน จากนั้นมาทุกครั้งที่เจ้าของจะให้อาหาร หมาขาวก็จะเอาเท้าวางบนหมาดำก่อนเสมอ กลายเป็นมิตรภาพน่ารักน่ารักระหว่างหมาสองตัวนี้ ที่ใครเห็นก็ต้องยิ้มตาม
ฮะ ไม่ใช่แล้ว โอ้ สีเขียว 3 เดือน โอ้ 30 อ้าว ยังไง อ้าว อยู่ข้างบนอีก โอ้ 19 เองเหรอ 23 โอ้ อะไรเนี่ย 10 จบ โอ้ ตาหน่อย อีกตาหน่อย
อ้าว ลูกจะไปทัศนศึกษาวันนี้เหรอ ใช่แม่ งั้นเดี๋ยวแม่เดินไปส่งที่โรงเรียน ได้
เออ คนแก่ เออ เออ โอ้ โอ้ โห คนแก่บอกว่าขอลองหน่อย แต่ที่จริงไม่ใช่ โอ้ เขางงเลย คนแก่ นี่ สู้ได้ไหมวะเมื่อกี้ โอ้
เธอคนนี้ทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต เมื่อพี่ชายรีบวิ่งมาถามว่าไปโดนอะไรมา เธอชี้ไปที่เจ้าสโนว์แมน แต่เขาไม่เชื่อ เลยท้าว่าให้ลองอีกที เธอไม่ลังเล แล้วเหตุการณ์มันก็ซ้ำรอยเดิมเป๊ะ
ชัดใช่ไหม เฮ้ย Roblox กินอาหาร
Jerry? Hey, that's my garden! Wet coconut?
นี่มัน
Don't touch my
สถานะฝน
Dry pepper? You took my pepper plant? Moon melon? Oh, not my moon melon! Mango!